เช้านี้ที่ม่อน ม่อนสน จุดชมวิว จุดกางเต็นท์ม่อนสน ดอยอ่างขาง อุทยานแห่งชาติ <coughs> ดอยผ้าห่มปก นะครับ เมื่อคืนก็ที่พำนักคืนนี้ ที่นอนคืนนี้ เมื่อเช้านี่ท้องฟ้าสวยมาก แต่ว่าหมอกไม่ตีขึ้นนะหมอกอยู่ข้างล่าง ความสูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร นะสูงเกินที่เมฆจะขึ้นมาถึง ก็เลยไม่เห็นหมอกเมื่อเช้านี้ มีอยู่ตรง ด้านล่างตรงที่ลงไปอำเภอฝาง เห็นคนข้างล่างที่ขึ้นมาบอกว่าโอ้ข้างล่างนี่หมอกเยอะเลย แต่พอขึ้นมาข้างบนนี่ภูเขาบังมองไม่เห็น นะครับความสูงเกิน เลยมองไม่เห็นหมอกเช้านี้ เมนูวันนี้มีไข่ต้ม พิเศษมานะ จากเมนูประจำก็ ลาบ ลาบควายดิบขนมปังนี่เมนูเด็ดของผู้กอง ผู้กองเดี๋ยวเช้านี้มี เมนูพิเศษไข่ต้มมาเสริมด้วย